และเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะได้จัดพิธีบวงสรวงสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางเพื่ออุทิศบุญกุศลแด่บรรพชนเมืองถลางค่ะ ที่สวนพระพุทธศาสนาวัดม่วงโกมารพัฒน์ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีบวงสรวงท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงโดยพิธีนะคะเริ่มต้นด้วยขบวนแห่จากศาลเจ้าบ้านเคียนไปยังสวนพระพุทธศาสนาวัดม่วงโกมารพัฒน์จากนั้นประกอบพิธีกรรมทางศาสนารวมถึงพิธีบวงสรวงโดยพราหมณ์พระครูเทพาจาริและโหราธนชิตสุวรรณรัตน์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้กล่าวคำบวงสรวงเพื่อแสดงความเคารพและอุทิศบุญกุศลแก่บรรพชนเมืองถลางพิธีดำเนินก็เป็นไปอย่างสมพระเกียรติปิดท้ายด้วยพิธีแจกจ่ายอาหารบวงสรวงแก่ผู้เข้าร่วมงานค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเช่นการแสดงยอดนารีสีถลาง การรำดาบโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียน การแสดงภูเก็ตเรืองรองโดยโรงเรียนเมืองถลาง และการแสดงบ้านเกิดเมืองนอน โดยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ภูเก็ต และพิธีวางพานสักการะ 26 พานเจ้าเมือง และพิธีจุดเทียนชัยบนศาลาจตุรมุขโดยในวันนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในเวลา 19 นาฬิกาณ อนุสรณ์สถานเมืองถลาง ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนนะคะร่วมงานได้ระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 มีนาคม พร้อมกับชมการแสดงแสงสีเสียงและละครอิงประวัติศาสตร์ถลาง รวมถึงการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านเช่นหนังตะลุงมโนรา แล้วก็การจำหน่ายสินค้าโอท็อปค่ะ